สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเลขวิ่งบน ประจำงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ชมคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์นะคะ ทุกครั้งก่อนที่เราจะวางสูตรกันสำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเลขวิ่งนะคะ เป็นวิ่งบนแบบตัวเดียวนะคะ จะมีทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาว เดี๋ยวดูระยะสั้นไปก่อนนะคะ ระยะสั้นสูตรก็จะสั้นนะแบบนี้เลยใช้10 ครั้งที่ 1 บวกหน่วยครั้งที่ 2 บวก 9 คงที่มีค่าเท่ากับ x นะคะ แบบนี้ เราจะมีการบวกเลข9นะคะ ทุกงวด เดี๋ยวอาจารย์ใส่สีเลข 9 ครบทุกงวดนะคะ แล้วเรามาคำนวณด้วยกัน ถ้าชอบใจก็แคปหน้าจอไว้ดูนะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก 662 สำหรับสูตรนี้จะย้อนไป 1 งวดใช้งวดที่ออก 606 นะคะ แล้วมาคำนวณให้ออกที่ 662 นี่ค่ะ แบบนี้เลย นี้อาจารย์ก็จะย้อนไปก่อนนะคะ เอาหน้านี้มาคำนวณก่อน ตัวแรกเลยคะก็คือ 10 ครั้งที่ 1 นะคะ 10 ครั้งที่ 1 เลข 7 หน่วยครั้งที่ 2 เลข 0 709 นี่ก็เป็น 16 ออก 662 อาจารย์ขอไว้ที่หลัก 10 แล้วกันเนาะ เช็คที่ 10 หน่วยนะคะ 10 หน่วย ต่อไปงวดที่ 2 ทำเหมือนเดิมนะคะ 10 ครั้งที่ 1 ก็คือเลข 3 ตรงนี้ออก 230 นะ แล้วก็หน่วยครั้งที่ 2 เลข 4 ตรงนี้ 904 นะ แล้วก็ 9 คงที่ 7 กับ 9 ก็เป็น 16 6 6 5 นะคะ ก็เอาเลข 6 เอาไว้ที่ 10 แล้วกันเนาะ มันมา 110 เลยนะ มันมาเบิ้ลหน้านะคะท่านผู้ชม ต่อไปงวดที่ 3 งวดที่ 3 ก็งวดที่ออก 6 6 5 10 ครั้งที่ 1 ตรงนี้ 0 5 3 0 5 3 ก็เอาเลข 5 มา หน่วยครั้งที่ 2 8 1 2 ก็เอาเลข 2 มา แล้วก็ 9 คงที่ 5 กับ 2 เป็น 7 7 กับ 9 ก็เป็น 16 นะ ออก 9 6 2 นะคะ 9 6 2 เลข 6 นะคะ เอาไว้ที่ 10 นะ ตัวเดียวนะคะ ต่อไป 962เนาะเปิดก่อน มาดู962ก็10ครั้งที่1 6 4 8ก็เอาเลข4มา หน่วยครั้งที่2 5 6 1เอาเลข1มา แล้วก็9คงที่เป็น10เป็น14ได้4นะออก0 4 4เอาไว้ที่10ก็ได้นะ หรือว่าที่หน่วยก็ได้อาจารย์เน้น10หน่วยนะคะ ต่อไปนะอีกหนึ่งงวดนะคะก็คืองวดที่แล้ว ตรงที่ออก0 4 4 10ครั้งที่1เลข7เนาะ10ครั้งที่1เลข7หน่วยครั้งที่1นะคะเลข5แล้วก็บวกกับ9คงที่7กับ5เป็น12 2กับ9ก็เป็น11ออก2 2 1นะคะ2 2 1ตามนี้เลยนะคะ2 2 1ก็ดูเนาะมีถ้าเราเช็คเป็น10 10 10แล้วก็10หน่วย งวดนี้ก็หน่วยนะคะ ลองซีงวดต่อมาเนาะ อาจารย์ก็คิดว่ามันน่าจะหน่วยนะคะท่านผู้ชมน่าจะหน่วย เพราะว่ามัน พอมันโยกมาที่10หน่วยแล้วมันก็จะเป็นหน่วยอาจารย์ก็ว่าน่าจะเป็นหน่วย ลองเช็คดูเนาะ10ครั้งที่1นะคะเลข3 0 3 6 9เลข3มา0 3 6 0 3 6นี่รหัสจังหวัดหน่อยเนาะรหัสจังหวัดสระบุรีนะคะหน่วยครั้งที่2 0 3 6ใช่เนาะ0 3 6ถ้า0 3 5น่าจะเป็นพระนครศรีอยุธยาหน่วยครั้งที่2เลข3เนาะ3ก็3เป็น6กับ9ก็เป็น15ได้เลข5นะคะท่านผู้ชม เลข5เลข5ตัวนี้ รอผลเนาะ รอผลของงวดที่เราจะไปสู้กับสัญจรจังหวัดเชียงใหม่เลข5ตัวนี้ ก็มีนะคะแนวทางของ หลักหน่วยนะคะหลักหน่วยบนเป็นแนวทางของเลขคี่นะคะเลขคี่เนาะเลข5ก็ถือว่าเป็นเลขคี่ก็โอเคอยู่นะ แล้วก็อยู่ใน ครบ3ตัวบนด้วยนะคะเลข5ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะลองสไลด์สูตร เลขวิ่งตัวเดียวนะคะ ให้ดูอีกหนึ่งสูตรเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเค เดี๋ยวหาไม่เจอ ตามนี้เลยเนาะ เห็นไหม ประมาณนี้แหละเพราะว่ามันมีแค่ตรงนี้นะคะอันนี้อาจารย์ แบ่งปันให้นะคะ2ออกมา626นะคะ แล้วก็1ออกมา481นะคะ งวดต่อมาเลข5นะคะออก598 สีจะหมดเนาะ เลข6นะคะออก116เลข0ออก690นะคะ เลข5ออก593ต่อไปงวดที่7นะเลข0 504เลข3นะคะ503อันนี้เป็นระยะยาวนะคะ ต่อมาเลข6นะคะออก336งวดต่อมาเป็นเลข1นะคะออก041นะ041ต่อไปนะงวดที่11นะคะเลข6ออก867นะคะ งวดต่อมางวดที่12นะได้ที่6 606นะ ได้100หน่วยนะคะ ต่อมา งวดที่13นี้เลข2นะคะ662งวดที่14นะเลข5ออกมาที่665แล้วก็ งวดที่15เลข2นะ962งวดที่16นะคะเลข0ออก004งวดที่แล้วนะคะสูตรนี้ได้เลข2นะคะ ออก221สำหรับงวดนี้สูตรนี้ได้ที่เลข5นะคะท่านผู้ชม เลข5จะออกเลขอะไรนะคะ ตอนนี้อาจารย์ก็จะเอายกมาเทียบกับตรงที่เราคำนวณได้ตอนตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเลข5ได้เป็นเลขเดียวกันเลยนะคะเลข5อ้าว5ตัวนี้ก็ ชอบอยู่นะคะท่านผู้ชม อาจารย์บอกแล้วว่ามันอยู่ในครบ เขาเรียกอะไรคะครบ3ตัวบนกับครบ2ตัวบนเลยเนาะเลข5ตัวนี้นะ แล้วเราคำนวณ ก็ได้ด้วยนะคะ นี่ ตามนี้2อันนี้ก็0ดูซิว่ามันจะมี ตัวชนกันไหม นี้0นะ เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนทุกงวดก่อน0แล้วก็5 2 0 2อ้าว5 2 0 2 5 2 5 2นี่ค่ะท่านผู้ชม ส่วนใหญ่นะที่อาจารย์เทียบให้นี่มันจะไม่นี่เลยเนาะมันจะไม่ได้ตัวเดียวกันเลยนะอันนี้ก็ได้เลข5เอาจะอยู่ตรงนี้แล้วกัน นี้ได้เลข2นะอยู่ตรงนี้ นี้เลข0มาอยู่ที่หลักร้อยนี่อันนี้ได้เลข2ก็อยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ตัวงวดนี้เป็นตัวชนนะคะเพราะฉะนั้นก็ ตัวเลขจะได้ไม่กระจายค่ะท่านผู้ชมก็เลข5เนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอให้ทุกท่านได้แคปไว้แล้วกัน อันนี้ก็เป็นคลิปแบบตัวเดียวนะคะ มาก็ลองเอาไป เช็คดูเนาะว่ามีโอกาส จะจับแบบไหนนะคะท่านผู้ชม เลขหลัก10หลักหน่วยนี้งวดนี้นะอาจารย์จะเด่นไปทางแนวทางของเลขคี่นะคะอยู่แถวนี้ไหมเนาะ หลักร้อยน่าจะเป็นเลขคู่นะคะหลักร้อยเป็นเลขคู่10หน่วยเดี๋ยวอาจารย์10ก็น่าจะเป็นเลขคู่นะคะท่านผู้ชมนี่ตามนี้เลยนะคะ ยาวเลยตั้งแต่เนี้ย คู่คี่นะคะเข้าทุกงวดเลยงวดที่แล้วเป็นเลขคู่นะงวดนี้เป็นเลขคี่นะคะ เลขค่าตัวนี้ก็อยู่ด้วยนะแต่ว่าหลักหน่วยค่ะท่านผู้ชม หลักหน่วยก็คู่คี่เหมือนกันเนาะ อันนี้เล่มเนาะอาจารย์เก็บสูตรไปตรงนี้นะคะหลักหน่วยก็ คู่คี่นะคะอันนี้ก็เป็นเลขคี่นะ เป็นเลขคี่เหมือนกัน10ก็คี่นะคะหน่วยก็เลขคี่นะคะเพราะฉะนั้นเลข5นี้ก็ได้อยู่เนาะ โอเค แล้วก็มาชนกับเมื่อสักครู่นี้ด้วยเนาะเลข5ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นระยะยาว สูตรระยะยาวสูตรเก่านะคะท่านผู้ชมมันยาวกว่านี้เนาะมันหลุดไปนะคะงวดนี้อาจารย์คำนวณแล้วมันได้ที่เลข0นะจะกลับมาเดินหรือไม่นะแล้วอาจารย์ก็ชอบเลข0อยู่ด้วยนะมันจะมีทางเลขเนาะ ทางเลขมันได้เลข0นะ เพราะฉะนั้นก็10ก็คู่นะเอ้ยไม่ใช่10ก็คี่หน่วยก็คี่หลักร้อยเป็นเลขคู่นะมีเฉพาะหลักร้อยเท่านั้นที่เป็นเลขคู่ เดี๋ยวเราลองไปวิเคราะห์นะคะในโค้งสุดท้ายด้วยกันเนาะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ